โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ มหามงคลหนุนนำชีวิต น้อมจิตศรัทธาสู่การปฏิบัติ คิดดีพูดดีทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
อาจารย์ฝันต่อเนื่องจนถึงวันเกิดเลยเลยจำได้แม่นว่าว่าฝันยาวยี่สิบกว่าวันเลยนะพยายามที่จะ ไปพบพระอาจารย์วีระนนท์วัดป่าเจริญราษฎร์เนื่องจากว่าเป็นจุดต้นกำเนิดเนื่องจากว่าฝันว่าท่านเรียกให้ไปรับพระพุทธรูปนี้และในฝันก็ถือพระพุทธรูปที่หน้าอกถือกลับบ้านไปจากความสงสัยที่ ผิดปกตินะครับที่เริ่มตื่นมาสวดมนต์เนี่ย ก็พยายามนัดพระอาจารย์วีระนนท์จน อาจารย์ก็ พบท่านนะได้ไปพบท่านคือเวลาขับรถไปทีไรก็ไม่ไม่เจอเลยไปเจ็ดครั้งเลยอาจารย์จำได้ไปแล้วก็ไม่พบไม่พบไม่พบแต่มันเป็นความกังวลในจิตใจไม่สบายใจนะครับก็เลยไปรอท่านตั้งแต่ตีห้าเลยคราวนี้ไปตั้งแต่มืดมืดเลยนะเออไปรอเลยล่ะไปดักท่านเลยว่าท่านก่อนที่ท่านจะออกไปกิจนิมนต์นะ นี่พูดความจริงเลยนะไปนั่งรอ นะมืดมืดเลยตั้งแต่มืดจนฟ้าสาง พบท่านพอดีเลยนะ ท่านเดินกำลังมีกิจนิมนต์จะออกไปข้างนอกนะกำลังจะไปขึ้นรถแล้วอาจารย์ก็วิ่งตามเลยล่ะไปเจอท่านแล้วก็เลย เล่าให้ท่านฟังสั้นๆว่า อาจารย์ฝันประหลาดก็คือฝันว่าพระอาจารย์เนี่ยเรียกให้อาจารย์มารับพระพุทธรูปแล้วหลังจากรับพระพุทธรูปมาเนี่ยในฝันเนี่ยหลังจากนั้นก็มีอาการผิดปกติเริ่มตื่นมาสวดมนต์ทุกวันทุกวันจนเพลียมากเลยนะแล้วก็เอาคาถาให้ท่านดูนะเอาคาถาให้ท่านดู ท่านดูเสร็จ ท่านก็แก้คาถาสองบรรทัดสุดท้ายให้ด้วย เขียนให้ใหม่นะเสร็จปุ๊บท่านก็บอกว่าไม่ได้บ้า ของเก่ากลับมาท่านพูดแค่นี้นะอาจารย์ยิ่งอึ้งเข้าไปใหญ่เลยว่าเอ๊ะ อะไรคือของเก่ากลับมาแล้วของเก่าคืออะไร นะท่านพูดแค่นี้แล้วท่านก็จะไปกิจนิมนต์ท่านก็บอกว่าให้มาเข้ากรรมฐานที่วัดนะให้มาที่วัดก่อนนะมาเข้ากรรมฐาน สักเจ็ดวัน แล้วเดี๋ยวรู้คำตอบเนี่ยท่านพูดแค่นี้ อาจารย์ก็ถึงกับอึ้งไปเลยนะแล้วก็ กลับบ้านมาก็ยังงงๆว่าประโยคที่ท่านพูดว่าของเก่ากลับมามันคืออะไร อะไรคือของเก่านะไม่ไม่มีความเข้าใจแต่ด้วยความสงสัยนะด้วยความสงสัยอยู่ในจิตใจว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรเราผิดปกตินะก็เลยตั้งใจว่า จะไปเข้ากรรมฐานที่วัดเจ็ดวัน ก็คราวนี้ก็มาบอก ที่ออฟฟิศบอกทุกคนบอกน้องๆพนักงานนะว่าอาจารย์จะไปเข้ากรรมฐานนะทุกคนก็ยังงงว่าเป็นไปได้ยังไงตัวอาจารย์เนี่ยนะจะไปเข้ากรรมฐานนะจะไปอยู่วัดเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะทุกคนก็ไม่เชื่อเพราะว่าสมัยนั้นก็ยังมีกิ๊กอยู่อะไรเงี้ยนะยังมีคบหลายๆคนยังผิดศีลอยู่ไม่มีใครเชื่อนะแต่ด้วยความที่สงสัยอยากรู้คำตอบก็ไปนะก็ สามวันแรกก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเพราะว่าทำไม่เป็น นั่งสมาธิไม่ได้นะ เขาปฏิบัติกันอาจารย์ก็อึดอัดนะนั่งสมาธิได้แค่ห้านาทีก็ง่วงนอนก็นอนเลยล้มตัวลงนอนนะเพราะว่ามันทำไม่ได้ แล้วก็เขาเดินจงกรมกันอะไรเงี้ยจะก็เมื่อยไปหมดเลยทำไม่ได้นะไม่ไม่เคยทำ นะหรือบางทีเราก็แอบไปดื่มน้ำปานะบ้างอะไรคือปฏิบัติไม่ได้นะทำไม่เป็นนะใช้คำว่าทำไม่เป็นดีกว่าแล้วก็อึดอัดมากเลยเป็นเป็นความรู้สึกที่ยากลำบากมากเลยในการไปเข้ากรรมฐานเจ็ดวันนะ แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีกในวันที่สามนะ คืนที่สามเนี่ยอาจารย์ก็นอนอยู่บนชั้นบนนะนะศาลาปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าฝัน ฝันว่ามีพระรูปหนึ่ง ผิวพรรณผ่องใสมากเลยแต่ตอนที่ฝันเนี่ย เห็นตัวเองอยู่ในป่ามีต้นไม้เต็มไปหมดเลยแล้วก็พระรูปนี้สูงใหญ่เลยใส่จีวรสีเข้มๆหน่อยก็เดินเข้ามานะเดินเข้ามาจากในป่าเนี่ย แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยท่านก็พูดบอกว่า ให้ ไปตั้งขันห้าบูชาครู เตรียมรับของขลังท่านพูดแค่นี้ แล้วก็เดินเข้ามาเอานิ้วเนี่ยจิ้มหน้าอกอาจารย์ ตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนตัวเองลุกขึ้นมานั่ง แล้วพระท่านก็จิ้มเข้าไปที่หน้าอกนะพอแตะหน้าอกปุ๊บได้ยินเสียงนั้นแล้วก็จิ้มหน้าอกปุ๊บก็ ก็แปลกใจแล้วก็ตื่นขึ้น ตอนตื่นเนี่ยก็รู้สึกเอ้ยทำไมเรานั่งอยู่เหมือนมันเหมือนจริงมากเลยนะจะว่าละเมอก็ก็ได้นะไม่รู้ว่าเพราะมันลุกขึ้นนั่งตามที่นิมิตฝันเลย เช้าวันนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออแปลกอีกแล้ว นะก็เลยไปเล่าให้หลวงพ่อวีระนนท์ฟังว่า นี่เมื่อคืนฝันแบบนี้ ท่านจิ้มหน้าอกท่านบอกให้ไปตั้งขันห้า ก็เลยไปถามท่านนะว่าทำยังไงอะไรคือขันห้าตอนนั้นก็ไม่รู้จักอีกนะ พระอาจารย์วีระนนท์ก็เลยบอกว่า ให้อาจารย์เนี่ยไปเตรียมผ้าขาวห้าเมตร เตรียมดอกไม้ขาวห้าคู่ธูปห้าคู่เทียนห้าคู่แล้วก็ดูวันให้อาจารย์ไปตั้งขันห้า นะแล้วอาจารย์ก็ยังงงๆอ่ะก็ถามท่านว่าตั้งยังไงท่านก็บอกให้ตั้งหิ้งพระนี่แหละอธิษฐานเลยถึงครูบาอาจารย์ที่มาหาเนี่ยนะเพราะการจิ้มหน้าอกเอานิ้วแตะหน้าอกนั่นคือการประสิทธินะคือการประสิทธิให้เลยนะอาจารย์ก็เลยพอปฏิบัติกรรมฐานเสร็จก็กลับบ้านไปก็เลยไปตั้ง ตั้งขันธ์ห้านะเพราะว่าเรียงลำดับตามที่พระอาจารย์วีรนนท์ท่านแนะนำนะว่าให้ทำตามผมอาจารย์ก็เลยทำนะ ด้วยเจตนาที่ ความสงสัยทั้งหลายอยากให้มันคลายสักทีเพราะมันมันพักผ่อนไม่เพียงพอมันไม่ได้นอนด้วยมันกังวลด้วยมันมันคิดมากไปหมดเพราะจะหลับทีก็คิดว่าโอ๊ยเราจะฝันอีกไหมเราจะเจออะไรอย่างเงี้ยนะมันกลายเป็นระแวงนะ ด้วยเจตนาที่อยากให้อาการที่เป็นมันหายก็เลยตั้ง พอตั้งขันธ์ห้าเสร็จเนี่ยนะ นึกว่าอาการที่เป็นเนี่ยมันจะหายไป คราวนี้เป็นหนักกว่าเดิมนะคือสิ่งที่เป็นเกิดขึ้นก็คือ คราวนี้ เห็นตัวเองเขียนยัน ฝันนะเห็นตัวเองเขียนยันและยันนั้น วนอยู่ในสมองนะตื่นมาแล้วก็ยังจำภาพนั้นวนไปวนมาเหมือนกับเอาออกจากจิตใจเราไม่ได้เลยเอาออกจากสมองไม่ได้เลยเหมือนเคยได้ยินไหมใครที่เคยฟังเพลงอะไรแล้วมันติดหูแล้วมันก็จะร้องอยู่อย่างนั้นนะนะ อาจารย์ก็เหมือนกันคือ ภาพนั้นมันติดอยู่ในใจติดอยู่ในสมองเราตลอดเวลา ทั้งวันเลยทำงานอะไรมันก็วนเห็นภาพอยู่แบบนั้นวนอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นได้ยินแม้กระทั่งเสียงตามในความฝันเลยบรรยากาศในนั้นเลยอย่างเงี้ยนะ ก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันเป็นอะไรมันเป็นหนักกว่าเดิมทำไมตั้งแล้วก็ไม่หาย ก็เลยลองวาดยันนั้นออกมานะ พอวาดตามมันก็เออก็รู้สึกสวยดีนะรู้สึกสวยดีส่วนตัวอักขระก็เขียนไม่เป็นนะก็เขียนมั่วๆว่ามันอยู่ตรงไหนไปก่อนก็วาดไปนะ เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ ก็สวยดีนะเป็นความรู้สึกว่ามันมันคือสวยดีนะ แล้วก็เริ่มเขียนยันคราวนี้ นะเลยรู้สึกว่าเอออึดอัดเข้าไปอีกว่ามันคืออะไรมันเป็นอะไรนะแล้วก็เริ่มมีความรู้พิเศษก็คือ หลังจากที่อาจารย์วาดยันเสร็จเนี่ย เริ่มมีความรู้ด้านโหราศาสตร์ มาวนอยู่ในหัวอีกคราวนี้ เริ่มรู้เรื่องดวงดาวเริ่มรู้เรื่องฤกษ์ฤกษ์ยี่สิบเจ็ดหมวดฤกษ์เรื่องดวงดาวการเคลื่อนที่ต่างๆเริ่มมีความรู้โหราศาสตร์เข้ามา อยู่วนอยู่ในสมองอีกยิ่งคราวนี้ยิ่งรู้สึกเอ๊ะมันเป็นอะไรหนอนะเริ่มรู้เรื่องโหราศาสตร์เริ่มเข้าใจหมดเลยนะอาจารย์ก็เลยอยากลองนะว่าเอ๊ะมันรู้จริงไหมเนาะมันมีจริงไหมไอ้ความรู้แบบนี้เพราะตัวอาจารย์เองไม่เคยสนใจเรื่องโหราศาสตร์ใดๆเลยนะก็เลยไปหาซื้อตำรา ไปหาซื้อตำราด้านโหราศาสตร์ไปพอได้ตำรามาพอเปิดดูอุ้ย มันมีแบบที่เรารู้อยู่ในสมองเราเลย บางอย่างที่เรารู้มันมากกว่าในตำราที่ซื้อมาเสียอีกนะก็เลยรู้สึกว่าเออแปลกดีนะเลยลองทำช่อง YouTube นะเริ่มต้นทำช่อง YouTube พูดเรื่องโหราศาสตร์ซะเลยลองดูนะปรากฏว่าช่วงแรกสามเดือนแรกอาจารย์ดูฟรีนะเปิดไลฟ์แล้วก็ดูฟรีเอาใครจะดูบอกว่าจะไปเกิดดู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 ฟรีโอ้ดูเป็นพันๆคนเลยนะสามเดือนผ่านไปดูเป็นหมื่นคนอ่ะแล้วแต่ละคนก็เริ่มติดตามช่องอาจารย์นะเริ่มติดตามเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่อาจารย์บอกเขาไปเนี่ยเออมันใช่มันตรงมันสามารถไปแก้ไขตามที่แนะนำนะก็เลยกลายเป็นเริ่มทำช่อง YouTube เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะตั้งตั้งแต่บัดนั้นเลยปีหกสองเนี่ยก็เริ่มทำช่อง YouTube มาเลยนะครับว่า อัดรายการดวงประจำเดือนดวงประจำสัปดาห์ดวงอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นมีความรู้ด้านโหราศาสตร์ขึ้นมานะครับ